ใช่เหรอ
ฮะอะไรนะ
วันนี้แม่ไปไหนอะ
แม่ไปไหนอะ
ยานอนหลับชนิดรุนแรง
นั่น
เดี๋ยว ปกติอะไรนี่ของใคร
แม่
ไม่ใช่ของแม่นะเนี่ย
เอาเขาแม่เป็น
และน้ำเพิ่งซื้อด้วยอะ
แม่
โอ้โห
จี้จี้
เสือใหม่นี่ไม่เคยเห็นนะคะทุกคน
นะ
เสือมาแตะไซพอเสือคืองามแท้
ไม่รู้ว่าเสือใครนะคะทุกคน
สาดไหม
พี่น้องครับ
ลงทุนซื้อเสือใหม่นะคะเพื่อมาปูตรงกอไผ่
พี่น้องครับ สุภาษิตเขาว่าคนล้มอย่าข้าม
เออ
ไอ้มันสองตัวเนี่ย ถ้ากูล้มนี่กระทืบ กระทืบไปกระทืบธรรมดานะจมดินจ้ะรอเมื่อไหร่
โอ้ยใครจะไปกระทืบพ่อลง
มึงมึง
เออ
ไม่ ถ้าไม่ทำตัวเอง
นะ
มึงนั่นแหละ กูเพิ่งเคลียร์กับแม่มึงเสร็จ
เออ
มึงจะเสริมอีกแล้วใช่ไหม
เมื่อวานก่อนก็เพิ่ง
เอาดีๆเอาแม่ไปไหนแม่ไปไหนคะ
อย่านอนหลับชนิดรุนแรง
ไม่เอาจริง ๆ แม่ไปไหนเนี่ย
เนี่ย
เมื่อกี้นะ
ไปไหนวะ
ทำไมตอบไม่ได้
ทำไม
แสดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดนานจังพอคือคิดโดนแท้
ว่าต้องแอบมานะเนี่ย
พ่อมาทำงานพ่อกำลังสมองเบลอร์อยู่กำลังนั่งคิดคอนเทนต์
เบอร์
เบอร์
อยู่
คอนเทนต์
เบอร์วรักแถบ
เออคอนเทนต์นะ
เบอร์วรักแถบใช่ไหมใช่ไหม
นะนะนะดึงมาจ้ะ
ไปได้ทุกเรื่องจริงเลยดิ
มึงอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้
และอันนี้เสือใครคะ เสือใคร ไม่ใช่เสือแม่นะน่ะ
แม่
กูบอกโหกูเพิ่งมานั่งแหม
นี่ นี่ไม่รู้แต่มานั่ง
เลย
โอ้โห
สายลมด้วยนะ
โอ้โห แล้วดูค่ะ มีมีคงมีของมีอะไรเนี่ย
พี่แมงจี้จุดแสบเลย
เดี๋ยวเราจะดูนะคะทุกคน
ไอ้หยกมึงก็เป็นบาปให้เขาอ่ะ กูฝากความหวังกับมึงไม่ได้เลยใช่ไหม
อะไรพ่อ
ของผู้หญิงค่ะทุกคน พวกมีถุงน่องถุงน่องนี่ของผู้หญิง
หนูขอค้างว่าตีแบบสนะเอา
ของผู้หญิงตัน
เนี่ย
โอ้โห มีถุงน่องถุงน่อง
เนี่ย
เนี่ย
ใส่ถุงน่องด้วย
เป็นอะไรเออใส่ถุงน่องอะไรนะหยก ใส่ถุงน่องเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห
มันอันนี้หรือเปล่าแบบ
กายาที่รักลูกที่รักกายา
นะ
สะ
เนี่ยเด็กใหม่
ก็ย่างมานี่
เอาดีๆพ่อดูดิมี
มานี่
ทุกคนไหนนะคะ มีถุงน่อง
วันนี้วันเสาร์นะ
ของใช้ผู้หญิงค่ะ ทุกคนจริง ๆ แต่ไม่รู้ว่าของใครมาวางอยู่ตรงนี้นะน่ะเห็นไหม
เออคือมีน้ำหอมน้ำหวาน
เนย
เออ
นี
ของน้ำหวาน
่
เห็นเสื้อหูเลย
ไหน
เนี่ยเห็นเสื้อตอนนี้รู้เลยของเอ็นเอ้ยไม่ใช่เว้ย
นั่น
ของพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อวางไว้
นั่น ทำไมโอ้โห
ต่อไหนอ่ะ
เอามึง
พี่ต่อไหนอ่ะ
มึงพูดมา มึงจะเอายังไงให้มันถึงแปดนาทีไปว่ามา มึงจะพูดอะไรมึงมา
หมดหมดหมด
มึงจะขยายความอะไร
อ้ายอยากมา
ไม่คือคือรอบก่อนนู้นน่ะ
พี่ป๊อกอยากมาฮอต
ที่ว่า
เออได้แล้วอะ
ที่ว่าไปจันทร์เนาะไปบ้านส้มป๊อกอะ
เออ
อืม
ทุกคน คือรอบรอบนั้นน่ะ ก็เรื่องยังไม่จบนะคะ เพราะว่าคือพ่อก็อยากจะเลยไปแถวตราดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเนาะ
ไปไหนก็จะไปเกาะช้างเหรอ
ด้วยความ เออ จะไปแถว
แล้วไอ้นี่มันรู้ได้ไงเกาะชงเกาะช้าง
เฮ้ยทำไมจะ
แน่
ไม่วันนั้นเอากันนะคุย
รู้อะ
แน่
กันอยู่ไงได้ยิน
เออไปนึกว่าไปด้วยกัน
ไม่ได้บ้ามาไม่ได้ไป
อ๋อ
แน่
มึงดึงมา มึงดึงมา
แน่ แน
ไม่ก็คือ่ตั้งแต่วันนั้นก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้มาคุยกับพ่อเท่าไหร่
ไม่คุยจ้ะ กูไม่คุยเพราะมึงจะเดินผ่านจ้ะ บอกไว้เลยเดินผ่าน
เนาะเพราะเพราะว่ามาคุยทีไรแบบว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันกระอักกระอ่วนหัวใจแล้วมันแบบ
ไม่ใช่กากอูจะล้าวฉานจ้ะล้าวมันเป็นล้าวธรรมดาล้าวใกล้แตกด้วยจ้ะเออพอใจไหม
เอ้าถ้าคนเราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมตัน เราจะกลัวทำไมใช่ไหมจะกลัวแล้วฉานทำไมใช่ไหมต่อให้ใครพูดอะไรพูดก็พูดไป
แน่ บอกบอก
ฟังนะ
เถอะเอา
บอกบอก
ฟัง
จริง
FC ร้อยร้อยคนอ่ะ
ๆอะ
ฟังมึงอยู่เก้าสิบเจ็ดอีกสามคนคือให้กำลังใจกูให้กำลังใจรู้ไหมให้กูไป ให้กูมีกำลังใจไปโรงพยาบาลไปซื้ออะไรมาพันหัวเนี่ยนะ
อะอันอันนี้ถามจริงๆนะพ่อถาม
แต่
แบบถามแบบจริงๆจังๆเลย
ก็อย่างนี้มา
ทุกวันเนี้ย
มึงกะจะเอาแปดนาทีได้ใช่ไหม
ไม่ทุกวันนี้แม่ให้ตังค์ใช้กี่บาท
สี่สิบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ โอ้โหขนาดทำค่ะนี่ยังให้เหมือนเดิมอีกเหรอ
เฮ้ยมันใช่ป่ะมันวางไว้บอกว่า
จริง เอามืออ่ะน่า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 
เฮ้ย
มีไม่สักบาทไหมยังไม่มีพอบาท
สี่สิบ
กูนึกว่าเหรียญสิบ
โอ้มีโอ้โห
โอ้โห
สิบสิบหกบาททวน
มันให้มา
เดี๋ยว พอกินอะไรนี่
อ๋อมันให้ซื้อน้ำเปล่าขวดนึง
อ๋อเลขอีกหกบาทอ่ะ
อ๋อ
ซื้อลูกฮอนมาอม แม่งเอ้ยเป็นบาปกูเนี่ย เออมึงต้องเคลียร์แล้ว
ไม่ด้วย
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ให้เออสี่สิบบาทไม่ให้เลยว่ะ
สิบหกบาท
ยื่นมือ พ่อก็เอามา พ่อก็ใส่กระเป๋าไว้
นึกว่าเหรียญสิบ
นึกว่าเหรียญสิบสี่เหรียญ
เออ
แม่ง
สี่เหรียญจริงนะ
สิบหกบาท
ไม่ทุกคนเอาจริง ๆแม่เขาก็
แล้วให้ความหมายกูรู้อะไรรู้ป่ะ
อะไร
สิบหกรูเต็มกลางหลัง
อะไร
ลูกปืน ไม่สิบหกรูเลย
อ๋อสิบหกนี่มีความหมายอีก
ใช่
โอ้โห
เกิดมึงก็เกิดสิบหกพ่อเกิดสิบหกมันใจกูตายวันที่สิบหกด้วย
โอ้ไม่ วันเกิดใครอีกอะสิบหกอะ
นาน
ก็วันเกิดมึงไง มึงก็เกิดสิบหกพ่อเกิดสิบหก
อ่ะหนูเกิดสิบหกเดือนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
แหมจำวันเกิดลูกไม่ได้
นั่น นั่น
แม่ยังจำไม่ได้เลย
กุมภาแล้วเหรอพี่ กุมภาหรือมีนา
นั่น
มีนา
เอาเอาเอาให้เขาคิดก่อนเอา
เฮ้ย กูเคยอวยพรมันอยู่นะ
ไม่
พ่อขอโทษพ่อลืม
นั่ น ไปจำวันเกิดใครอีก
ลา
โอ้โห
พ่องานเยอะ
ทุกคน
มึงกะจะเอาแปดนาทีได้ไหมของกูใช่ไหมมึงกะใช่ไหม
ห้านาทีแล้วเอา
ขอสักสองพันเนาะ
เอออะไรสองพัน
ขอขอสักสองพันคนดูเนาะพอ
ที่เป็นอันนั้นนะ
อ๋อ อะไร
ค่ารักษาพยาบาล
ไม่เคยได้หรอก จริงกูไม่เคยได้
เอาก็ยังไม่เคยโดนไง ใช่ไหม
ถ้ากูมีพินัยกรรมมันกะจะเอามือจับมือกูไปไม่เซ็นมันก็จากกูจะแบบนี้เลยใช่ไหมใช่ไหม
เออ แต่ว่ายังว่าแหละเนาะ
นั่น
เก่งเนาะ
อะไรนะ
เก่งจังเนาะ
เป็นตุเป็นตะ
ทุกวันนี้เป็นตุเป็นตะ
เอาถ้ามันไม่มีมูลอ่ะ
สมปอกเมื่อหกเจ็ดเดือนที่แล้วทำไมไม่ใช่คนนี้อะเออสมปอกแต่ก่อนเนี่ยหืมตุ้มติ๋มเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้เก่งเนาะพูดเป็นตุเป็นตะได้หนึ่งสองสามสี่ห้านะจ๊ะหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้นะแปดนาทีที่ชิวๆจ้ะ
สิบจิบ
ไม่ด้วยความที่แบบว่า
แปดนาทีชิวๆถ้าเผาพ่ออื้อหือสุดยอดอ่ะ มึงเก่งแต่คนอื่นมึงไม่เท่าไหร่อ่ะเฮ้ย
ไม่ ถ้ามันไม่มีมูลส้มป๊อกจะไม่พูดนะคะไม่ไม่ชอบใส่ร้ายใคร
มึงอยากมีมูลใช่ไหมกูจะพาไปดูมูลไปไหม
คนละมูล
เกินไปละ
อยู่หลังห้องน้ำ
แล้ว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 พ่อจะไม่ร้อนตัวเลยนะ
เอากี่โมง
ถ้ามันแบบไม่ใช่เรื่องจริงอะเนาะอันนี้แบบว่าโอ้โห พอพูดขึ้นมานี่คือต้องเถียงตลอดเลยอะแสดงว่าแบบ
ไม่ได้เถียงคือมันไม่มีมูล
เอามันมีไงพ่อมันก็เลยต้องมาเถียงหนูอยู่อย่างนี้ไง
อ่ะพี่น้อง
ใช่ไหม
พี่น้องครับฟังเลยครับพี่น้อง
อืม
ซอยมันแปดนาทีมันแล้วมันได้เลยอีกอีกอีกสามนาทีคือกะมึงโยนไปตาดไปเตือนไม่โยนไปกาฬสินธุ์ด้วยล่ะ
อ่ะมีด้วยเหรอ
ก็แม่มึงพูดอย่างนั้นไง
นะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีกาฬสินธุ์แล้วนะคะ ทุกคนนะคะที่ต้องคอยติดตามวันไหนที่ไปงานกาฬสินธุ์นะคะส้มป๊อกจะคอยมาดูนะคะ ว่าจะมีอ่าซิงเกิล
มึงไม่ใช่มึงคอยมาดูหรอกมึงจะคอยมาสมน้ำหน้า
มาใครจะใจร้ายกับพ่อขนาดนั้นล่ะ
มึง มึงไง มากด้วย
เนี่ย ทุกคนค่ะเวลาพูดกับลูกกับเต้าก็จะพูดมึงกูแบบนี้แหละค่ะ
แต่ก่อนพูดเพราะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้ครับกับเด็กพวกเนี้ยมันไม่ได้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
จริงๆก็ใช่ไงแต่ก่อนนะลูกจ๋านู่นนี่นะ
พี่น้อง ดูหน้าดูตา เนี่ย มันพอใจอย่างมากเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่ได้แบบทำหน้าแบบสลดแต่แบบพ่อแบบเนี้ยมัน
ไม่ พอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
พอตั้งแต่แบบเดี๋ยวนี้นะคะเขาเขาจะพูดเพราะเฉพาะกับผู้หญิงบางคนเนาะ
โอ้โหบ่าวตุ้ย
กับลูกกับเต้า
FC เขาบอกบ่าวตุ้ยพูดเพราะจะตาย
บางคน
แต่คนอย่างมึงมันไม่สมควรพูดเพราะมึงพร้อมจะฆ่าพ่อฆ่าทุกคน โอ้โหเนี่ยอีกอีกสามสิบวิพอใจยัง โอ้โห สบายครับ ได้แล้วอีกคลิป
เตรียมปิดคลิปพ่อบอกเตรียมปิดคลิป
เอ้ยหักบัดทีนี้จำไว้ดูนะจะขึ้นหน้าปกกูปะเนี่ยถือเงินสิบหกบาทมาเนี่ยเพราะอะไรทำไมยังไงทำไมคอยดูถ้าไม่เชื่อคอยดู
ไม่
คอยดู
หนูเคยทำอย่างนั้นเหรอ
มึงยังไง มากด้วย
รอบที่
จริง
รอบที่แล้วที่พ่อนั่งคุยกับพี่มารีน่ะ
อื
หนูก็ไม่ได้ขึ้นหน้าปกอะไรแบบนั้นนะ
ม มึงไม่ได้ขึ้นแต่มึงขึ้นหัวข้ออย่างถ้าแบบอื้อหือแบบโอ้โหยมันอีกแล้วเหรอไอ้ตุ้ยแบบประมาณเนี้ยคอยดูไม่ไม่ถือเหรียญสิบหกบาทก็จากสี่สิบเหลือสิบหกคอยดูไม่นะก็คอยดูหัวข้อเพราะอะไรยังไงพ่อตุ้ยถึงคอยดูนั่งเหม่อคอยดูคอยดูพี่น้องครับเบิ้งเมียนมาสมบูเสือครับเบิ้ง
อ่ะทุกคนคะขอบคุณทุกคน
จริง
นั่น
น่าเห็นไหมเห็นไหมยังไงกูหมดละทีนี้แปดนาทีจบ
ที่ตามกัน วันนี้นะคะต้นป๊อกก็มาให้กำลังใจพ่อตุ้ยนะ
ไม่กำลัง
กูขี่นี่กำลังใจ มึงพร้อมที่เผากู
เราจะไปนะคะ ด้วยภาพรอยยิ้มอันสดใสนี้นะ
ใจ
อื้อหือยิ้มมาก
ปาดเหงื่อเลยนะ
อื้อหือ
โอเคครับพี่น้องครับ
พอใจนะสูนะพอใจ
ไม่ใช่
พอใจหลาย
เอ้าอันนี้ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
เออ
จบแล้วจบแล้ว
อ๋อ
จบแล้วไปไปหากินหมูกระทงกระทะไป
มันยังไม่เปิด
น่ะ
โอเคครับพี่น้องครับให้กำลังใจพ่อตุ้ยครับพี่น้อง
จะไป รอโลโก้
อู้ยพวกสูนี่เข้ากันปีนคุยเนาะ
โลโก้
สวัสดีครับ
หักเนาะ
เอา
น่ะ
ธรรมดาผมเป็นอันนี้คือคือพนิแกนนำเด้
ไอเนี่ย
ผม
น่าแหละสูนะแทนที่ที่แบบมันไม่ใช่ไม่ถูกต้องไม่มีหลักฐานอะไรก็ ก็ว่าไปจะมาถ่ายนั่งเพียงถ่ายได้ใน
ก็ใช่ ไม่เขาก็คิดว่ามันเป็นความน่าจะเป็นไง
ทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานเข้าใจไหม
ก็ถือว่าเป็นความ
เดี๋ยวจะฟ้องร้องมาตราหกวรรคสองคอยดูแล้วกันหมิ่นประมาท
ประมาท
อะไรอ่า
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ถ้าไป